สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดว่า พอเป็นพ่อคนแล้วอะวิธีการใช้งานรองเท้าของแต่ละคนนะมันจะเปลี่ยนไป <laughs> เปิดหัวมาขนาดนี้ คืองี้ผมจะบอกให้ฟัง คือหลังจากที่ผมมีลูกนะครับ ตอนช่วงธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมสังเกตได้ว่าลักษณะสไตล์การใช้รองเท้าของผมเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่ผมใส่รองเท้าหลากหลายสไตล์มากๆ ยกตัวอย่างเช่น Oxford Derby นะ Boots แต่ปัจจุบันเนี่ยผมพบว่ารองเท้าที่ผมเก็บไว้ในตู้เป็นโลเฟอร์เท่านั้นและเป็นโลเฟอร์ชนิดต่างๆกันวนไป เหตุผลมันคืออย่างนี้ คือหลังจากที่ผมมีลูกนะครับ มนุษย์พ่อทุกคนเนี่ยผมบอกไว้ก่อน เราอาจจะไม่ได้มีการแบบว่าต้องดูแลลูกเท่ากับคุณแม่นะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องแบบ intensive แบบ care มากเท่าคุณแม่ที่ต้องอุ้มอะไรขนาดนั้น แต่เราจะดูแลเหตุการณ์ต่างๆที่มันอยู่แบบเขาเรียกว่า อยู่รอบนอกมากขึ้น อย่างเช่นพอผมเนี่ยปกตินะครับ ผมจะไปทำงานเนี่ย ผมก็จะมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่ง ใส่ในรถ เป็นรองเท้า driving shoe driving shoe ที่แบบเราจะใส่ในรถอะแล้วก็รองเท้าที่มันเป็นแบบ ในระหว่างวันที่เอาไปใส่เนี่ย ผมก็จะวางไว้ข้างๆ ปรากฏว่า พอเรามีลูกนะครับ เวลาที่เราจะมานั่งแบบค่อยๆใส่รองเท้า ผูกเชือกรองเท้า ก้มลงไปแบบผูกให้มันดูดี มันไม่เหลือเลยนะฮะ คือมันกลายเป็นผมเนี่ยไม่มีเวลาผูกแม้แต่จะผูกเชือกรองเท้าออกฟอร์ดอะเพราะว่าพอจอดรถปุ๊บ ป๊าป๊าเนี่ยก็จะต้องวิ่งไปหลังนะครับ แล้วก็เปิดประตูอุ้มลูกออกจากคาร์ซีทเพราะว่าคาร์ซีทเนี่ยก็คือเด็กอะนั่งบนคาร์ซีทนานๆก็จะงอแงร้องไห้แบบอุ้ยเบื่อคาร์ซีทอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กอายุไม่กี่เดือนเนี่ยมันจะรู้แบบเขาจะไม่ค่อยชอบนั่งคาร์ซีทเพราะว่ามันเหมือนแบบโดนล็อกเอาไว้แล้วไม่ได้รู้สึกแบบอยู่ในอ้อมกอดคุณแม่หรือคุณพ่อไม่ได้มีใครอุ้ม ดังนั้นเนี่ยอยู่บนคาร์ซีทนานๆก็จะรู้สึกหงุดหงิดงอแง ทำให้ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนรองเท้าที่มีนะครับเป็นโลเฟอร์หมดเลย เพราะว่าพอผมแบบจอดรถปุ๊บอ่ะ เสียบเอาเท้าเสียบโลเฟอร์หรือบางทีขับรถพร้อมกับโลเฟอร์ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะรองเท้ามันจะพังง่ายแต่ว่าเราก็แค่อยากจะแบบ เอาเวลาน้อยตรงเนี้ยไปดูแลคนข้างหลังคือลูกนะครับ เนี่ยไลฟ์สไตล์เปลี่ยนแล้วหนึ่ง ไลฟ์สไตล์เปลี่ยน2ก็คือว่า ผมต้องถอดรองเท้าใส่รองเท้าบ่อยขึ้น คืองี้สมัยก่อนเนี่ยคือผมอ่ะก็อาศัยอยู่กับภรรยานะครับ เวลาเราออกจากบ้านนะครับเราก็แค่แบบ ผูกเชือกรองเท้านั่งก้มผูกเชือกรองเท้าแล้วก็ ออกไปทำงานแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรจะต้องถอดรองเท้าถอดเข้าถอดออกใส่เข้าใส่ออกอะไร แต่ปรากฏว่า พอผมมีลูกครับมีเจ้าตัวน้อยของเราเนี่ย ปรากฏว่า เดี๋ยวก็ต้องเดินเข้าที่นั่นทำที่นี่พาลูกไปเดินห้างก็มีโอกาสต้องถอดรองเท้าบางทีแบบ จะพาลูกไปทำนั่นทำนี่ที่โรงพยาบาลก็ตึกก็ถอดแล้วก็ใส่รองเท้าอยู่นั่นแหละดังนั้นเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราจะต้องถอดรองเท้าเนี่ย บ่อยมากขึ้น โดยที่เราเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ สุดท้ายคือผมก็จะต้องเปลี่ยนไปใส่โลเฟอร์อยู่ดี คือโลเฟอร์ที่ผมใส่เนี่ย ก็คือแค่เรื่องเดียวเลย มันต้องถอดบ่อย มันต้องใส่รองเท้าอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยพาลูกไปไหนทำอะไรนะฮะ คือใส่โลเฟอร์มันจะสะดวกขึ้นเยอะสุดๆไปเลยถ้าเกิดว่าแบบใส่ออกฟอร์ดใส่เดอร์บี้แล้วก้มไปผูกเชือกเนี่ย มันก็จะใช้เวลานาน ดังนั้น เดอร์บี้ผมก็ใส่นะคือสมมุติว่าเวลามีประชุมอ่ะผมก็ใส่เดอร์บี้ผมใส่ two eyelet derby อ่ะคืออย่างของผมผมก็ใส่ eyelet derby ของ Artigiano เพราะว่ามันเป็น two eyelet อ่ะคือเราก็ดึงปืดมันมัดปุ๊บจบเลยแต่ถ้าเราใส่ออกฟอร์ด บอกเลยว่า6 eyelet 5 eyelet เนี่ยกว่าจะเสร็จหน้าดำหน้าแดงลูกโวยวายแล้วแบบโอ้ยพ่อแบบ งอแงแบบเมื่อไหร่จะมาจัดการหนูทีหนูอยู่ในคาร์ซีทหนูเบื่ออะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็คือ มันก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ละกันผมก็แชร์ให้ฟังว่าประมาณนี้แล้วก็ วิธีการใช้งานรองเท้าเนี่ยคือเราจะมีรองเท้าที่มันเป็นแบบformal shoes อย่างเช่นDerby Monk Strap ที่มันดู formal มากขึ้นหรือว่า Oxford นะครับซึ่งโอเคแหละพอมันปิดเนื้อเท้าเยอะปิดเนื้อเท้าที่ว่าคือแบบมันปิดขึ้นมาเยอะมันก็จะดู formal ดูเรียบร้อยแต่ด้วยความที่มันปิดเนื้อเท้าเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง มัดเชือกผูกเชือกหรือต้องทำ แบบพิธีกรรมบางอย่างในการใส่รองเท้าที่มันค่อนข้างนานขึ้นสมัยก่อนเนี่ย เราก็จะแบบเอ้าเราก็ไปทางหล่อซะแล้วคือเราก็เต็มที่เราก็ แบบก้มไปผูกรองเท้าเนี่ยมันจะไปยากอะไรวะ ปรากฏว่าปัจจุบันเด้อคือ ผมอุ้มลูกเนี่ย แล้วเชือกรองเท้าออกฟอร์ดหลุดทำไงอ่ะ คือเอาลูกวางไว้กับพื้นก็ไม่ได้เอาลูกไปคือสมมุติว่าอยู่คนเดียว แล้ววันนั้นผมก็แบบอ้าวเชือกรองเท้าหลุด แล้วหม่าม้าอยู่ไหนอะหม่าม้าหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วผมก็ต้องอุ้มลูกแล้วก็ต้องเดินไปกับเชือกรองเท้าด้วยเตะไปเตะมา แล้วแบบขึ้นบันไดเลื่อนก็ไม่ได้เดี๋ยวบันไดเลื่อนมันกินเชือกรองเท้าของเราไปแล้วเราก็ <laughs> ตายพอดีตายอยู่ที่บันไดเลื่อนก็ไม่ได้อีกนะเราจะแบบเอาลูกวางไว้กับพื้นแล้วผูกเชือกโอ้ อย่างนี้โดน คือมันไม่ควรนะภรรยาเห็นต้องโดนแบบโดนปรามาสโดนวาจาที่ดุดันจากภรรยาอีกก็ หรือจะเอาไปลูกไปวางเอาไปลูกไปนั่งบนม้านั่งเหรอก็ไม่ได้อีกเด็กแรกเกิดหรือถึงไม่กี่เดือน <laughs> มันไม่สามารถที่จะเอาวางได้คือก็ต้องอุ้มอ่ะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบ โอเค รองเท้าผูกเชือก Derby Oxford นะครับระวังเลยอุ้มลูกอยู่แล้วเชือกหลุดเนี่ยแม่งนรกมาก Monk Strap เนี่ย safe สุดถ้าอยากจะ formal นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก็จะเล่าให้ฟังของคำว่า ไอการที่เราจะต้องมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ย ไลฟ์สไตล์เรามันเปลี่ยนไปได้ยังไงวะคือผมอ่ะก็กลายเป็นตอนนี้รองเท้าที่ผมนำมาที่คอนโดนะครับคือไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยเปลี่ยนไปมากผมก็จะรองเท้ามาประมาณเนี้ย4สไตล์ Penny Loafer สีดำอันนี้คือเวลามีประชุมผมก็รู้สึกว่า formal ก็อันนี้ก็เป็นของยี่ห้อ Artigiano นะครับ ก็คือแบบ เวลาผมรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มีงานประชุมอ่ะต้องใส่รองเท้าสีดำดูทางการขึ้นนิดนึงผมก็จะหยิบไอ้รองเท้าเนี่ย Penny Loafer สีดำมาใส่นะครับแต่ถ้าวันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีลูกเล่นนิดนึงแต่งตัวที่มันดู twist นิดนึงไม่น่าเบื่อผมก็หยิบรองเท้าสีน้ำตาลหนัง แบบหนังเรียบนะครับตัวนี้ก็เป็นPaul เป็น Stuart Choice นะครับหน้าตาเหมือน Edward Green ที่เป็นแบบ เหมือนTassel Loafer ของเขาเลยซึ่งแบบผมก็แบบเอามาใส่นะครับแล้วก็ มันก็เป็นโลเฟอร์อีกนะแล้วก็ถ้าวันไหนคือแบบเน้นเดินเน้นทำอะไรที่เป็นธุรกิจธุรกรรมแบบเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับผมก็จะใส่ Horsebit Loafer Gucci ซึ่งแบบใส่ดีสบายเหมาะกับสถานการณ์แบบคนเป็นมนุษย์พ่อมากๆผมเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบคนเป็นพ่อนะแบบว่าต้องใส่รองเท้าโลเฟอร์ <laughs> แล้วก็ถ้าวันไหนแบบเอ้ยอยากจะรู้สึกแบบดู chill หน่อยก็หนังกลับสีน้ำตาลของฟูกาชิน เนี่ยลักษณะแบบนี้คือ new lifestyle ที่แบบผม ประสบพบเจอมาแล้วกันแล้วก็ ตอนนี้คือ อ่ะ ลูกอ่ะเราก็เริ่มลูกเราเริ่มโตขึ้นใช่ไหมประมาณสักแบบ6เดือนตอนนี้ เราก็โอเคให้ลูกอยู่บนรถเข็น นะครับ มันก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปใส่รองเท้าออกฟอร์ดได้สบายเหมือนตอนสมัยเรายังเป็นแบบ เป็นคนที่ยังไม่มีลูกอ่ะเพราะว่ารองเท้าออกฟอร์ดอ่ะคือมันก็จะแบบ อ่ะผูกเชือกถอดเข้าถอดออก แล้วก็เชือกหลุดทำไงอะไรเงี้ย ส่วน derby ผมคิดว่าตอนนี้ผมใส่ได้ดีขึ้น เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันโล่ง แล้วก็ มันก็ผูกง่ายกว่าออกฟอร์ดนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะสบาย แต่คู่ formal ที่แบบขึ้นมา ให้ผมใช้บ่อยนะ กลายเป็น double monk strap แทน เพราะว่า double monk strap เนี่ยคือถ้าเราแบบปลด monk strap ขึ้นมา 1 อันน่ะ มันก็จะแบบมีความชิลมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้แน่นมาก แต่ว่าถึงเวลาเราก็ล็อกสายคาดของ Double Monk Strap ซึ่งสายคาด Double Monk Strap เนี่ย โอกาสการหลุดมันยากกว่าเชือก มันก็เลยทำให้เราเนี่ยใส่แล้วไม่ต้องแบบเสีย ไม่ต้องแบบระแวดระวังว่าเชือกจะหลุดอ่ะ ก็ใช้งานไปเลยนะครับ แล้วก็ พอเราแบบเหมือนปรับไลฟ์สไตล์ของเราได้สักพักหนึ่งเราก็โอเค7วันทำงาน5วันเนี่ย มันก็ใส่รองเท้าวนๆอยู่ประมาณนี้ แล้ววันไหนที่เราไปทำงานโดยที่เราไม่มีลูก ก็คือแบบเสาร์อาทิตย์เราอาจจะต้องออกไปอีเวนต์ข้างนอกบ้างดึกๆบ้างนะเราฝากลูกไว้กับอาม่าอย่างเงี้ย เราก็เต็มที่ เราก็ใส่ออกฟอร์ดขัด Mirror Shine เงาๆ เอาให้มันแบบ ติดหล่ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนวันธรรมดาเราติดแบบติดสบายไงวันธรรมดาเราอยู่กับลูกก็ติดสบาย แต่พอตอนไม่มีลูกเราก็แบบติดหล่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เริ่มนะฮะเป็นพ่อคนนะ คือการเป็นพ่อคนเนี่ย <laughs> ส่งผลต่อการใช้รองเท้าอย่างไรนะครับ เรื่องที่ดูไม่น่าจะเกี่ยว แต่มันก็เกี่ยวขึ้นมาเฉยเลยนะฮะ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ คือใส่โลเฟอร์ทุกครั้งเมื่อมีโอกาส รองเท้าที่ดีคือรองเท้าที่ใช้งานสะดวก <laughs> กลายเป็นแบบ เราแบบมีรองเท้าอยู่ในตู้เยอะมากเลยอะแต่ว่าเราก็ต้องใส่อันที่มันแบบใส่สะดวกสบายก่อนละกัน จนกว่าลูกเราจะโตนะ ซึ่งระหว่างนั้นก็อย่าลืมไปขัดรองเท้าบ้างไม่งั้นเดี๋ยวมันพัง นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้สาระจากคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่า เรื่องของการมีลูกเนี่ย เราเองไม่ได้คิดมาก่อนอะว่ามีลูกแล้วมันจะมี detail ถึงขนาดที่ต้องมานั่งเปลี่ยนรองเท้าให้เป็นโลเฟอร์ทั้งหมดอะแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเพื่อน มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ <laughs> แต่ละคู่ที่ผมหยิบมาเนี่ย ก็คือเป็นคู่ที่ใช้จริงๆ คือวันไหนผมทำงานผมใส่เนี่ยวนอยู่แค่เนี้ย เพราะว่ามันไม่สะดวกครับ ใส่รองเท้าอย่างอื่นแล้วมันไม่ค่อยสะดวก ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะมีลูกสมมติว่า เราจะมีลูกนะฮะ ไปซื้อโลเฟอร์มาใส่นะครับ ซื้อล่วงหน้าสักประมาณเดือนหนึ่งด้วย เพราะว่ามันต้อง break in ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ break in แล้วคุณมีลูกแล้วคุณใส่แล้วไป break in ด้วยนะครับ รองเท้าคุณนะเท้าคุณก็จะ break ทันทีนะ เพราะว่า คุณต้องอุ้มลูกนะฮะ แล้วคุณก็จะไม่มีเวลาดูแลเท้าคุณนะ เดินเสียดสีจนแสบเป็นแผลไปนะครับ ก็ต้องซื้อก่อนนะครับ <laughs> ก็เป็น trick นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะแบบโอเคนะ มีลูกผมว่ามันมีความสุขมากเลยนะ การที่เราได้มีลูกเนี่ย ผมรู้สึกมีความสุขทุกครั้งเลยที่ผมได้มองหน้าลูกสาว แล้วก็ เขาเป็นแบบ คือ แบบ daddy and daughter เนี่ย คือแบบคุณพ่อกับลูกสาวเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่แบบ ทุกอย่างมันจะแบบ มันคือเขาเป็นลูกสาวอะ ผมเริ่มเข้าใจพ่อตาแล้วว่าทำไมพ่อตาถึงแบบเข้มงวดกับผมจัง หรือบ้านไหนที่แบบว่า แบบเขยกับพ่อตาเขาแบบ มีความแบบ คือคนเป็นพ่ออะ คือพ่อตาเขาเลี้ยงลูกสาวเขามาแบบประคบประหงมอย่างดีอะ แล้วเขามาเห็นแบบผมซึ่งเป็นอีเขย ซึ่งแบบใช้งานลูกสาวเขาทำบ้านงานบ้านงานนั้นงานนี้ก็เลยแบบกลับมามองย้อนดูว่า ลูกสาวฉันดูแลอย่างดี แกไม่มีสิทธิ์มาใช้งานลูกสาวฉันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมอาจจะกลายเป็นพ่อแบบนั้นก็ได้ แล้วก็ผมถึงขนาดเปลี่ยนคอลเลกชันรองเท้าที่อยู่ในตู้ทั้งหมด เพื่อให้มันเหมาะกับการที่เราจะดูแลลูกคนหนึ่งได้ ผมก็เลยรู้สึกว่า นั่นแหละ มนุษย์พ่อ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียจากการแบบ เหมือนมีเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์แล้วกันนะ บ๊ายบายครับผม